สวัสดีค่ะ วันนี้โมเมขายที่ดินมาอยู่พิกัดตำบลบึงบอนอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี วันนี้เข้ามาซอยบึงบอนที่ สามสิบห้า ค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆกันอีกแล้ว ที่ดินแปลงนี้บรรยากาศดีมากๆเลย นี่ค่ะ ลมพัดเย็นมากๆเลย ที่ดินแปลงนี้ขนาดหนึ่งไร่ หน้ากว้างของแปลงที่ดินกว้างประมาณ ยี่สิบหกจุดห้า เมตร ส่วนความลึกประมาณ หกสิบ เมตร โดยประมาณค่ะ ที่ดินตรงนี้เหมาะมากๆเลยที่จะทำบ้านสวน จะทำโกดังก็คือเหมาะมากๆ ที่ดินหันหน้าทิศเหนือ จะติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลย นี่ค่ะ ถนนคอนกรีต ผิวถนนของถนนคอนกรีตประมาณ หก เมตรนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าสามเฟส น้ำประปา ผ่านหน้าแปลงคือทุกสิ่งทุกอย่างคือครบมากๆเลย ที่ดินแปลงนี้เป็นพื้นที่สีชมพูค่ะ แล้วก็ ทางเข้าออกก็สามารถเข้าได้ หลายทางก็คือสามารถจะไปทางด้านนี้ก็คือทะลุไปโรงเรียนจุฬารัตน์ได้ค่ะ ทางด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ คือที่ดินของเรา ที่ดินเราขายตามสภาพแบบนี้เลยค่ะ ก็ เป็นทุ่งนานะคะ ที่ดิน ก็ถมก็ประมาณอยู่ที่เมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบค่ะ นี่ค่ะที่ดินของเรา ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ที่ดินขนาดหนึ่งไร่ ที่ดินแปลงนี้เลย ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนบาท รวมค่าโอนค่าภาษีให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ที่ดินก็จะมีเสาเขตบอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนมากๆเลย ก็ซื้อขายถูกต้องตามกฎหมายค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้กล้องแพนให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินกันค่ะ ที่ดินห่างจากถนนรังสิตนครนายกประมาณ หก กิโลเมตร ถือว่าไม่ไกลเลยค่ะ อยู่ซอยบึงบอน สามสิบห้า ที่ดินสวยๆแบบนี้ ติดถนนแบบนี้ คือราคานี้ถือว่าถูกมากๆ ถ้าสนใจสามารถที่จะเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันเลยค่ะ หรือทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ค่ะ สำหรับวันนี้โมเมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าโมเมจะไปที่ไหน สวัสดีค่ะ